ในสมัยก่อนที่หลวงพี่ไปวัดปากน้ำใหม่ๆตอนที่มาสร้างบารมีนี่ เคยได้คุยกับ ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง คุณยาย ท่านชื่อคุณยายท้วม คุณยายท้วมหุตานุกรม คุณยายท้วมท่านเป็นสมัยก่อนมีหน้าที่ เป็นดูแลโรงครัวที่ ทำภัตตาหารให้กับพระภิกษุสามเณรทุกรูปในวัดปากน้ำในสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ เจอคุณยายท้วมก็ถามท่าน คุยธรรมะอะไรกับท่าน ท่านก็บอกท่านจะ เล่าธรรมะ ด้วยความร่าเริง ด้วยความปิติยินดี บอกรู้ไหมหลวงปู่นะสร้างบารมีนะ ปรารถนากายแก้วนะ ปรารถนากายแก้วจะเอากายแก้วไปปราบพญามารนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้ หลวงพี่จำติดหูจิตใจมันตลอด ว่าหลวงปู่ท่านปรารถนากายแก้ว แม้คุณยาย มหารัตนบาสิกาจันทร์คนนยงเองท่านก็เคยพูดเหมือนกันว่าหลวงปู่ท่าน โอ้ท่านสร้างบารมีเนี่ย ปรารถนากายแก้วทีเดียวแหละจะเอากายแก้วนี่ไปปราบพญามาร เพราะฉะนั้น ของขวัญที่จะเอามาใช้ มาให้กับ ผู้มีบุญที่จะมาร่วมสร้างกุศลในงานกฐินปีพุทธศักราช 2554 นี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ท่านก็เลยเมตตาปั้น รูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่อัปเดตสุดเลย ที่เหมือนที่สุด ที่จะมาหล่อเป็นแก้วแล้วก็ส่งมอบต้นแบบมาให้อาตมาแล้วก็ นำมาใช้หล่อเป็นรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ และแก้วนี้ก็จะใช้ แก้วมวลสารของ ภาชนะบูชาพระพุทธที่คุณยายท่านได้ใช้มาตั้งแต่ สมัยอยู่บ้านธรรมประสิทธิ์ซึ่ง รวมถึงปัจจุบันแล้วก็50 กว่าปีแล้ว หลังจากที่ทีมงานได้รับมอบ องค์ต้นแบบ ของ พระเดชพระคุณหลวงปู่ จาก หลวงพ่อคุณครูมาใหญ่แล้วก็เอามาเริ่มทำงาน เราจะต้อง ใส่ความละเอียดรอบคอบพิถีพิถันเพื่อให้การหล่อการทำงานนั้น ไม่ผิดพลาดเรื่อง การหดตัว หรือการบิดงอ เรียกว่าทำดิเมนชันทุกอย่างให้ตรงให้หมด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ท่านพิถีพิถันมาก คือออกมาต้องเหมือนต้นแบบทุกประการ ไม่ว่าในขั้นตอนการทำขี้ผึ้ง เราก็จะใช้ระบบ Vac Injection คือเครื่องฉีดแล้วอัดด้วยความดันสูงออกมา เพื่อให้ งานขี้ผึ้งก็ไม่มีการบิดงอ ปูนทนไฟนั้นก็จะต้องถูกคัดเลือกอย่างดีว่าจะต้องมีเกรดมีคุณภาพที่จะรองรับอุณหภูมิสูงได้ มากกว่า 1,000 องศา เพื่อ งานปูนที่เป็นพิมพ์ปูนนั้นจะไม่เฟลซะก่อนที่ เวลาของการหลอมแก้วจะยุติ รองรับน้ำแก้วได้ไม่มีการแตกหัก ในขั้นตอนหลอมแก้ว ที่จะ ใส่ลงไปในพิมพ์ปูนนั้น เพื่อให้เกิด รูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่เป็นแก้วใส เราจะต้องพยายามพิถีพิถันเรื่องคุณภาพของเนื้อแก้ว โดยเอาเนื้อแก้วนั้นมาทำความสะอาดล้างให้ดีให้สะอาดผึ่งให้แห้งอบให้แห้งแล้วก็ อยู่ในเตาควบคุมอุณหภูมิ ทั้งขึ้นทั้งลงให้เป็นสเต็ปอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ซึ่งขั้นตอนนี้จะต้องมีทีมงานบางคนที่เสียสละจะต้องอยู่เฝ้าเตาตลอดทั้งคืน แล้วก็ เตาเนี่ยจะต้องเปิดให้ต่อเนื่อง อย่างน้อย5วัน 5 วันต่อเนื่องไม่มีการหยุดเลย คือช่วงนั้นกระแสไฟต้องไม่มีการตกหรือมีการตัด เมื่อได้แก้วที่ บ่มออกมาได้ระยะเวลาตามหลักวิชาแล้วก็ เราก็จะเปิดเตาออกมาแล้วก็ นำแก้วนั้นมานำองค์หลวงปู่ที่หล่อมาแล้วเนี่ย เอามา ล้างขัดผิวออก ขัดผิวปูนออก เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาแต่งเจียระไน งานเจรไนก็จะต้อง มีการแต่งพื้นด้านล่างให้ได้แนวดิ่งที่สมดุล แล้วก็ ขัดตั้งแต่ ผิวองค์ทั้งหมด ขัดตั้งแต่ผิวหยาบ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบผ้าทรายหยาบ เบอร์กลางและเบอร์ละเอียดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเบอร์ละเอียดสุดๆเท่าที่มีในท้องตลาดแหละ ขัดแต่งไปเจรไนไปแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการเจรไนขึ้นขัดเงา การขัดเงานี่ ก็ต้องใช้ เทคนิควิชาการที่ดี เพราะถ้าเกิดว่าถ้าเราขัด นานเกินไปหรือว่า เราไปจี้เครื่องขัดนานเกินไปจะเกิดอุณหภูมิสูง ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงนี่งานแก้วก็มีสิทธิ์ที่จะแตกจะร้าวได้ ในขณะที่ตกแต่งผิวหลวงปู่ที่เป็นผิวแก้วแล้วเนี่ย เพื่อจะให้ได้งานประณีตที่สุด ก็ ถึงบางแผนกก็ถึงเปิด บท สรรเสริญหลวงปู่ไว้ตลอดละเพื่อให้ใจผูกอยู่ในบุญตลอด กว่าจะได้ ชิ้นงานหนึ่งหนึ่งมาเนี่ย ใช้เวลาประมาณเกือบ15 วัน กว่าจะจบหนึ่งแบชที่จะได้หลวงปู่มา เพราะฉะนั้นขอให้ญาติโยมทุกท่าน ได้ ภูมิใจเถอะว่า รูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่นี้สร้างมาได้ยากแล้วก็ ใส่ความพิถีพิถันและทุกคนที่ทำงานเนี่ยทำอยู่ในบุญจริงๆเพื่อให้ได้งานที่ดีที่ประณีต แล้วก็เป็นงานที่ศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อนคุณยายท่านก็เล่าให้ฟังว่า ผู้มีบุญที่ สร้างบารมีไว้เยอะๆเนี่ย ท่านจะได้สมบัติ เป็นวิมานสมบัติที่เป็นแก้ว และสมบัติต่างๆที่เป็นองค์ประกอบต่างๆก็ ประกอบด้วยล้วนประกอบไปด้วยแก้วหรือรัตนชาติ ส่วนผู้มีบุญที่มีบุญรองลงมา วิมานก็จะรองลงไปเช่นวิมานเป็นทองบ้าง วิมานเป็นเงินบ้าง แต่สูงสุดนี่จะเป็นวิมานที่เป็นแก้ว ความที่แก้วมีลักษณะเด่นคือความใส ความบริสุทธิ์ความปราศจากมลทิน แล้วก็ มีแสงสว่าง ทำให้ เมื่อเราเอาแก้วเนี่ยมาหล่อเป็น วัตถุมงคลต่างๆก็จะทำให้เป็นที่ น่าเคารพน่าบูชา ก็ได้มีของขวัญจากคุณยายก็คือ ภาชนะบูชาข้าวพระพุทธ คุณยายเองท่านก็ได้รับคำชมจากพระเดชพระหลวงปู่ว่าเป็นหนึ่งไม่มีสอง เรียกว่าเราก็รวมเอาพระผู้ปราบมารกับ ความเป็นหนึ่งไม่มีสองเนี่ยรวมเข้าไป ทับทวีเป็นความศักดิ์สิทธิ์ในองค์พระของขวัญองค์รูปเหมือนหลวงปู่ที่จะเป็นของขวัญให้กับผู้มีบุญที่จะ ร่วมบุญเป็นประธานกฐิน ปีพุทธศักราช 2554 นี้ อันจะเป็นของขวัญ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะไปดำรงอยู่ที่ บ้านของโยมทั้งหลายผู้มีบุญ ผู้เป็นเจ้าของ แล้วก็ไปทับทวีทรัพย์สมบัติทับทวี คุณสมบัติแล้วก็ทับทวี มหาสมบัติทั้งหลายให้เกิดขึ้น กับวงตระกูล พร้อมกันก็จะไปกลั่นธรรมะให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อจะให้เข้าถึงธรรมะอันเลิศคือเข้าถึงพระธรรมกายเข้าถึงวิชาธรรมกาย เราเองก็จะ เป็นนักปฏิบัติธรรมที่สมบูรณ์คือ สร้างบุญบารมีไปด้วยเข้าถึงธรรมไปด้วย แล้วก็ สร้างบารมีติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม